สวัสดีครับผมชื่ออำนาจบุญเรืองนะครับชื่อเล่นส้มจุกนะครับ ก็ข้อความที่ส่งเข้ามาก็บอกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลกนะครับแค่นี้สั้นๆนะครับ ทำงานเป็นพนักงานปฏิบัติการช่างเทคนิคของปตทนะเป็นพนักงานปตทนี่เอง แต่ว่ามามากิจกรรมเนี้ยก็ต้องส่งมาเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าไม่รู้ข่าวไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับปตทว่ามีโครงการอย่างนี้นะครับผมส่วนมากก็จะไปกับกลุ่มบริษัทข้างนอกนะอย่าง ซี พี เบทาโก กลุ่มอื่นๆนะครับอย่างกระทิงแดงอย่างเงี้ย ก็ไปบ่อยนะครับแต่ของ คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เนี่ยครั้งแรกนะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห มีปัญหาอะไรปตทนี่เลยนะครับ